สวัสดีจ้า หลังม่านประเพณีฟินแลนด์มาอีกแล้วนะคะ ถ้าหลังม่านสีดำก็จะเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ ซึ่ง ไม่เกี่ยวกับ คนฟินแลนด์โดยทั่วไปนะคะ แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง หญิงได้พบได้เจอได้ประสบจริงๆค่ะ แล้วก็ผู้ชายเป็นคนบ้านนี้ค่ะ <laughs> หญิงเล่าแบบจะไม่มีการตัดต่ออะไรนะคะ ก็คือเล่าจากสิ่งที่พบที่เห็นจริง ได้ประสบพบเจอได้ฟังจากคำบอกเล่าจากปากพี่เขานะคะ ซึ่ง โดยเรื่องส่วนตัวแล้ว ครอบครัวนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวพันกับครอบครัวหญิงนะคะ และบ้านเขาอยู่ห่างจากบ้านหญิงประมาณ 300-400 กิโลเมตรค่ะ ส่วนที่ได้รู้จากพี่เขาก็ว่าสามีต่อสามีได้ ติดต่อทางด้านธุรกิจนะคะ และหลังจากนั้นเราได้พบเจอกันถึงได้เป็นเพื่อนในเฟซกัน และหลังจากนั้นก็ได้มีการพูดคุยใน ก็หลายครั้งนะคะ แต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ เหมือนกับว่าพี่เขามีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายในการพูดคุยนะคะ เดี๋ยวมาฟังต่อให้จบนะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่เขา แล้ว เป็นยังไง อยู่กับคนรวยดีจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคนรวยทุกคนดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะว่าหญิงบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นเรื่องของบุคคล เป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆนิสัยส่วนตัวนะคะ ที่หญิงได้ติดต่อพี่เขาทางด้านธุรกิจนะคะ ก็ สามีหญิงเนี่ย โทรไปนัดเขานะคะ โทรไปนัดเขาเป็น อาทิตย์อะค่ะ จองเวลาเนาะแต่ด้วยความที่ว่าอยู่ไกลอะ ด้วยความที่อยู่ไกลพวกเราก็เลย ไปเช่าโรงแรมใกล้ๆนะคะ ไปนอนโรงแรมใกล้ๆ แล้วพอถึงเวลาก็ ออกรถเร็วกว่ากำหนด แล้วก็ไปจอดรถที่ไม่ไกลจากบ้านเขามากนักนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปตรงเวลาเป๊ะๆตามเวลานัดนะคะ ทีนี้ เรา พอถึงเวลาปุ๊บเราก็ไปจอด รถ นั่นลานจอดรถบ้านเขานะคะ ก็โทรหาเขา โทรหาทางผู้ชายนะคะบ้านปิดเงียบสนิทเลยนะคะผู้ชายบอกว่า ฉันออกมาซื้อของในเมือง อีกประมาณ1 ชั่วโมงถึงกลับ อันนี้เฮ้ยแรกนะคะเฮ้ยแรกเลย คือ เราเป็นคู่ค้ากันเราเป็นลูกค้าเราไปซื้อของของคุณไม่ใช่น้อยๆนะคะ รอบนั้น ที่เราไปซื้อเนี่ยประมาณ 50,000 ยูโรค่ะไม่ใช่น้อยๆนะ เราเป็นลูกค้าเขาเลทเรา1 ชั่วโมงทั้งที่ว่า นัดไว้ก่อนล่วงหน้าเป็นอาทิตย์โอเคแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะสามีก็บอกไม่เป็นไรรอรอรอ หลังจาก1 ชั่วโมงผู้ชายคนนั้นมานะ พวกเราก็นึกในใจว่า ต้องมากับเมียไทยแน่เลยเพราะว่า ต่างก็รู้มาก่อนว่าต่างก็มีเมียไทยเนาะ แต่เป่าเลยค่ะผู้ชายคนนั้นกลับมาคนเดียว กลับมาคนเดียวแล้วก็ไปเปิดประตูบ้าน ผู้ชายคนนั้นก็ทำกาแฟนะคะทำกาแฟสิ่งที่เขาเอามาเสิร์ฟให้เราก็คือขนมปังซึ่งเอามาทั้งถุงเลยนะคะโยนมาทั้งถุง แล้วก็จะมี แฮม แล้วก็จะมี เนยอะค่ะ ก็เอามาโยนให้ดิบๆเหมือนกันนะคะคือไม่มีการจัดแจงไม่มีการอะไรเลย ที่ประเทศฟินแลนด์เขาถือเป็นการไม่ให้เกียรติแขกนะคะอันนี้ข้อแรก อ๋อจะเล่าอีกอย่างนึงนะคะผู้ชายคนนี้มีบ้าน3 ชั้น7 ห้องนอน5 ห้องน้ำ มีห้องพักแขกแยก มีธุรกิจใหญ่โตชนิดหนึ่งแต่หญิงไม่ขอพูดนะคะเพราะถ้าหญิงพูดปุ๊บจะรู้ทันทีว่าธุรกิจอะไร มีห้องอพาร์ตเมนต์นะคะให้คนเช่าในเมือง มีฟาร์มใหญ่โตให้คนเช่านะคะ แล้วก็มีป่าไม้ เยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่เขาดูแลแขก ก็คือประมาณนั้นอย่างที่หญิงบอกว่า เอาของจาก ในตู้เย็นมาโยนกองไว้บนโต๊ะหลังจากนั้นเขาก็ บอกว่ารอแป๊บนะเดี๋ยวฉันไปตามเมียฉัน เข้าไปตามพี่คนไทยมานะคะ พี่เคเนี่ยค่ะ ก็ยังมากับชุดนอนเลยนะคะ หญิงก็เลยถามว่าพี่คะ พี่ไม่รู้เหรอคะว่าวันนี้พี่จะมีแขกคนไทยไม่สามีไม่เคยบอกพี่เลยเขาว่าแบบนี้เนาะ ไอ้หญิงก็งงเพราะถ้าเป็นสามีหญิง ถ้าแขก โทรมาล่วงหน้าเป็นอาทิตย์อย่างน้อยเขาก็จะบอกหญิงแล้วถ้ารู้ว่าเป็นแขกคนไทยมาอันดับแรกคือเราเตรียมอาหารไทยไว้ให้ เรื่องจริงค่ะ ก็จะคุยก่อนว่า เมียเธอกินอะไรไม่กินอะไรเราก็จะเตรียมของที่ถูกใจนั่นคือวัฒนธรรมบ้านหญิงนะคะที่จะเป็นแบบนั้น แต่สรุปคือพี่เขาไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่ามีคนไทยมาไม่รู้ว่ามีแขกไม่รู้ว่ามีอะไรมาหรือเปล่า แล้วก็ ในครัวเท่าที่หญิงเห็นนะ มีหม้อหุงข้าวอยู่ลูกเดียวที่สื่อถึงความเป็นไทยนอกนั้นไม่มีอะไรเลย ก็เวลาคุยก็เหมือนกับว่าคุยตามมารยาทนะคะของคนที่ว่าเพิ่งรู้จักกันเนาะ ไอ้หญิงก็ถามว่า พี่คะโดยปกติพี่ทานอาหารไทยหรือเปล่า พี่เขาบอกว่า ทาน แต่ทานอาหารไทย แบบไม่ใช่ไทยหญิงก็เลยถามว่าอาหารไทยแบบไม่ใช่ไทยยังไงน่ะเหรอคะ แกก็บอกว่าข้าวน่ะซื้อยี่ห้อฟินแลนด์นะคะขอเอ่ยชื่อยี่ห้อก็คือ Uncle Ben ก็คือมันเป็นข้าวแต่ว่า มันคล้ายแต่มันไม่เหมือนสักทีเดียวอะค่ะแล้วเวลาพี่ทำอาหารนะคะ เวลาพี่ทำอาหารพี่ก็เอามาประยุกต์เอาอะ เขาก็บอกแบบนี้เนาะแล้วเหมือนกับว่าเขาพูดมาแนวน้ำตาคลอ สิ่งที่แกบอกว่าแกกินใกล้เคียงอาหารไทยที่สุดก็คือผัดผัก ไอ้หญิงก็นึกในใจเนาะโอ้โห คือ ดูเหมือน เมียมหาเศรษฐีอะเอาจริงๆดูเหมือนเมียมหาเศรษฐี แต่ คำพูดพี่เขา มันมีอะไรลึกๆที่ทำให้หญิงคิดต่อหลังจากนั้นนะคะ แล้ว หลังจากนั้นอีกประมาณสักเดือนหนึ่ง พี่เขาเป็นฝ่ายมาหาหญิงบ้าง ก็คือ เขาต้องเอาของบ้านเขามาทำอะไรสักอย่างบ้านหญิงนี่เลยค่ะก็มีโอกาสได้เจอ แต่ราคาที่เขาออกมาทำบ้านหญิง50ยูโรนะคะหญิงไปซื้อเขา50,000หญิงไปซื้อเขา50,000ย้ำนะคะแต่สิ่งที่เขาเอามาทำบ้านหญิง50ยูโร หญิงแกงอะไรให้เขากินนั่นเหรอคะ ที่จำได้เลยนะ เพราะว่ามันผ่านมานานแล้วก็คือแกงเผ็ดเป็ดย่าง แล้วก็รู้สึกว่าจะมี เปรี้ยวหวานกุ้ง คืออาหาร 4-5 อย่างนะคะ แล้วก็จะมีมะละกอ มีเครื่องตำส้มตำอะค่ะ สำหรับพี่เขาด้วย คือครบสูตรอะค่ะ เอาง่ายๆ คือที่เขาเอามา 50 ยูโร ซึ่งให้เราทำงานให้น่ะ ค่าอาหารก็ไม่คุ้มค่ะ แต่หญิงอยากจะให้เขาเห็นว่านี่คือน้ำใจคนไทยนะ นี่คือหัวใจเรานะ ในการต้อนรับแขก แล้วก็จะมีของสดอีกเยอะมาก เพราะตอนนั้นหญิงมีพี่สาวที่น่ารักคนหนึ่งแกทำร้านอาหารเนาะ แล้วก็จะมีของที่ว่า มันไม่ได้เน่านะ แต่ว่าสภาพเหมือนกับว่าถ้าเป็นผักก็ต้องเลาะออกหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็แกมีโอกาสได้มาเที่ยวบ้านหญิง แกก็เอามาให้หญิง แล้วก็หญิงก็แบ่งให้พี่เขาไปเยอะมาก ผู้ชายคนนั้นถามว่า ทำไมต้องให้ของกันด้วย ทำไมต้องให้ของกันด้วย สามีหญิงก็เลยอธิบายว่านี่คือวัฒนธรรมของคนไทยนะ ไม่ได้เป็นการดูถูกหรือไม่ได้เป็นการ ร้องขอหรือว่าอะไร แต่เขาแบ่งปันกัน คนไทยเขาแบ่งกัน ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็อย่าฮะ อย่าฮะ แล้วในระหว่างที่ว่าผู้ชายไปสนทนา เรื่องธุรกิจกัน แล้วก็ผู้หญิงก็อยู่ในครัวเนาะ ทำอาหารกันไป พี่แกพูดด้วยน้ำตาคลอ แกก็คนอีสานเนาะ แกปอกมะละกอแล้วก็สับ ตำส้มตำเนาะ แกใส่พริกเป็นกำ แกบอก น้องหญิงเชื่อไหม ตั้งแต่พี่อยู่นี่มา พี่ไม่เคยกินอาหารมื้อไหนที่อร่อยเท่ามื้อนี้มาก่อน พี่ไม่เคยได้จับมะละกอ พี่ไม่เคยได้กินอาหารไทยที่มันเป็นอาหารไทยจริงๆเลย หญิงก็เลยถามว่า พี่เอาจริงๆนะ เท่าที่หญิงดูอะ แฟนพี่เอารวยรวย เมื่อเทียบกับแฟนหญิงนี่เหมือนนรกกับสวรรค์เลยนะพี่ แกบอก แต่ความเป็นอยู่มันผิดกันเลยนะน้องหญิง คือน้องหญิงอะอยากจะกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ได้ไป อยากทำอะไรก็ได้ทำ แต่ของพี่เนี่ย มันเหมือนติดคุกชัดๆเลยอะ พี่จะต้องกินอะไรตามที่เขาอยากให้กิน คือพี่ไม่ได้อยากกินอะไรตามที่พี่อยากกินน่ะ แล้วเวลาพี่ช้อปปิ้งก็เหมือนกัน เขาพาพี่ไปช้อปปิ้งร้านมือสองอะ พี่ไม่รู้จักหรอกนะ ยี่ห้อที่คนไทยเขาพูดกันน่ะ พี่รู้แต่มือสอง ไอ้หญิงก็ว่า อ้าวเฮ้ย คือหญิงไม่ได้ว่ามือสองไม่ดีนะคะ มือสองที่ฟินแลนด์มันก็ดี แต่เมื่อเทียบฐานะกับเขา ดูฐานะเขา ซึ่งถ้าจะซื้อของใหม่มันจะมียี่ห้อที่ราคาไม่สูงมากนักใหม่ๆเยอะแยะมากมาย คือ เนาะ ไอหญิงก็อึ้ง อึ้ง แล้วก็แกบอก ทุกวัน 8 โมงเช้า แกจะต้องแต่งตัวพร้อมที่จะออกไปทำงาน หญิงก็ถามว่าไปทำงานอะไรเหรอคะ แกบอกว่าไปตัดไม้ไปแต่งป่าไม้กับสามีแกในป่า ทุกวัน หญิงก็เลยว่าอ้าวพี่ถ้าพี่ไปทำงานแบบนั้นนะพี่ต้องได้เงินเดือนสิคะ ไม่ได้นะเขาบอกว่าแลกค่าอยู่ค่ากินว่ะ ค่าอยู่ค่ากิน ซึ่งมันไม่ได้แบบว่า จะต้องทำงานแลกขนาดนั้นนะพี่ที่พี่อยู่พี่กินเนี่ยเพราะว่า ถึงแม้พี่ไม่อยู่ค่าน้ำค่าไฟเขาก็ยังเสียเท่าเดิมหญิงก็ว่าแบบนี้เนาะ เขาบอกสามีพี่บอกว่าไม่ได้ต้องไปทำงาน แล้วก็เขาบอกว่าลูกๆเขานะเขามีลูกเลี้ยงเนาะลูกๆเขาไม่ได้ให้เกียรติเขาสักนิดพูดง่ายๆอย่างถ้าพี่แกนั่งดูทีวีหรืออะไรเนี่ยอยู่ๆมาปุ๊บเขาก็จับรีโมทเปลี่ยนช่องเลยถ้าเขาอยากจะดูช่องอื่น หรือว่าบางทีนอนเล่นอยู่เนี่ย ปูเบาะบนพื้นนอนเล่นเนี่ยเขานึกจะเดินข้ามเขาก็เดินข้ามเลยนะอะไรแบบเนี้ย คือพี่แกเล่าถึงความอึดอัดน่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คุยได้แป๊บๆคุยได้แป๊บๆแล้วก็พี่เขาก็หายไปเลย ทุกครั้งที่คุยได้แป๊บๆนะหญิงแค่นี้ก่อนนะสามีพี่มา คือประมาณนั้นคือเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบอึดอัดอะอึดอัดอะ ถ้าเราดูภายนอกดูจากบ้านดูจากอะไรนะ มันเหมือน เป็นคนมีตังค์มากๆอะผู้ชายอะ แต่ การใช้ชีวิตโอ้โห บอกตรงๆว่าหญิงสงสารเมียเขานะคะ อยู่ได้ยังไงแล้วหวังว่าพี่เขา จะเจอคนที่ดีกว่าหรือว่ากลับไปบ้านแล้วนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะสิ่งที่หญิงจะเล่าเหมือนกับว่ามันยังติดยังคาใจอยู่ว่าพี่เขาสบายดีไหมพี่เขาอยู่เป็นไงบ้างสามีเขาเข้าใจพี่เขาดีขึ้นหรือยังพี่เขาอยู่ดีกินดีขึ้นหรือยังอะไรแบบนี้ค่ะ <sighs> เล่าไปก็ได้แต่ เฮ้อนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ